สวัสดีครับก็พบกับปรัชญาพยากรณ์นะครับ ผมก็หมอปรัชญานะครับพอดีมีเพื่อนเนี่ยถามเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง อยากให้คุณหมอช่วยพูดเกี่ยวกับเรื่องราหูอมจันทร์ในวันพรุ่งนี้หน่อยครับว่า ราศีอะไรดีไม่ดีต้องใช้บทสวดบทไหนเป็นการเสริมดวง ครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องพระราหูอมจันทร์ในวันนี้โดยเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจก่อนว่า ราหูอ่ะคืออะไรและพระราหูคืออะไรนะครับ ถ้าตามโหราศาสตร์เนี่ยตามดาราศาสตร์เนี่ยก็คือราหูก็เหมือนกับเป็นจุดดำหรือแบล็คโฮลหรือว่าเป็นจุด จุดดำในอวกาศ ซึ่งมีพลังงานไหมก็มีพลังงานนะครับแต่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็คือพระราหูเนี่ยเป็นเทวดาองค์หนึ่ง ครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะ พูดเกี่ยวกับราหูไว้ว่า ถ้าทายลุ่มหลง มัวเมาเนี่ยให้ทายราหู เพราะฉะนั้นราหูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับบาปพระเคราะห์แล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับความลุ่มหลงมัวเมา นะครับแต่เหตุที่ลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยคืออะไรพระราหูเนี่ยเป็นดาวเนี่ยถ้าสังเกตว่าดาวต่างๆเนี่ยจะมีความเด่นโดยแต่ละดวง ก็คือต่างต่างคนต่างเด่นไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องแสงสว่างเจิดจ้ามีพลังงานโชติช่วงให้พลังงานดาวจันทร์ก็เกี่ยวกับรูปจริตความสวยงาม ดาวอังคารก็เกี่ยวกับกล้าแข็ง ดาวพุธก็เกี่ยวกับ คำพูดการเจรจาอ่อนหวานดาวพฤหัสก็เกี่ยวกับปัญญาบริสุทธิ์ดาวศุกร์ก็เกี่ยวกับ กิเลสสมบัติต่างๆ ความรัก ดาวเสาร์ก็เกี่ยวกับโทษทุกข์ทีนี้ราหูจะเกี่ยวกับอะไร ราหูเนี่ยมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่ เป็นดาวลุ่มหลงโมเมามีสติปัญญาเฉียบแหลมไหวพริบเฉียบแหลม แต่ก็จำเป็นที่จะต้องรอบรู้ในหลายๆเรื่องทีนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราหูกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าราหูเนี่ยถ้าตามตามดวงวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหกพฤษภาคมนะครับก็ ดาวพระราหูเนี่ย คือดวงดวงเมืองเนี่ย ลัคนาเนี่ยสถิตอยู่ราศีเมษนะครับ ราหูเนี่ย มาอยู่ในภพ การเงินพอดี ทีนี้เนี่ยพอราหูในภพการเงินเนี่ยเหตุการณ์ก็คือเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ราหูเนี่ยถ้าเปรียบต้นไม้ใหญ่ราหูก็เปรียบเสมือนเป็นมอดนะครับแล้วราหู อมจันทร์ก็คือราหูเป็นเล็งจันทร์ ตามตำราชาติเวรเนี่ยก็คือเมื่อใดก็ตามเนี่ยราหูเนี่ยเคยเป็นคณบดี คือเอาง่ายว่าเป็นเจ้าหนี้อ่ะเจ้าหนี้กับจันทร์อยู่แล้วทีนี้ราหูเล็งจันทร์เนี่ยก็จะทำให้เกิดการกู้หนี้ยืมสิน เกิดขึ้นจะมีหนี้สินเกิดขึ้น นะครับ แล้วเราเอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาทำอะไรก็ต้องไปดูตนุกุดุมภาสัชชะพันธุอยู่ในภพพันธุก็คือ เพื่อที่จะช่วยเหลือบ้านหรือช่วยเหลือประเทศนั่นเองตอนนี้ รัฐบาลก็ต้องกู้ยืมเงินเพื่อมาที่จะช่วยเหลือคนในประเทศ ทีนี้เนี่ยมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ว่า พระราหูเนี่ยเราจะบูชาราหูยังไง ราหูเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะขอส่วนใหญ่จะขอราหูจะขออะไรบ้างครับ
รวยหวย <chuckles> ทุกอย่างค่ะใช่ใช่ค่ะ
โชคลาภถูกไหม ขอโชคลาภขอเงินขอทองขออะไรแต่จริงๆเนี่ยมีจุดเด่นของราหูที่ไม่มีคนรู้และไม่ค่อยมีคนที่จะขอท่านก็คือจริงราหูเนี่ยมีสติปัญญาไหวพริบเฉียบแหลมมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะขอพระราหูเนี่ย ทำบุญอุทิศบุญให้พระราหูเนี่ย ก็คือเราจะต้อง ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาบริสุทธิ์ แล้วอุทิศให้ราหูซึ่งมันก็ตรงกับดวงตามนี้เลยก็คือว่าพระราหูเนี่ยอยู่ตรงนี้ เราก็มาดูว่าการงานหรือกรรมะของราหูคืออะไรตนุกรุมพระสัชชาพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะสุภกรรมะ กรรมะของราหูเนี่ยก็คือดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสเปรียบเสมือนกับเป็นปัญญาบริสุทธิ์ แล้วราหูท่านต้องการอะไรอ่ะท่านมีทุกอย่างเพียบพร้อมอยู่แล้วสิ่งที่ท่านต้องการก็คือปัญญาบริสุทธิ์หากเรานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมสวดมนต์เจริญภาวนาซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดีอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเป็นวันเพ็ญเป็นวันที่เป็นมงคล ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยาถ้าเกิดว่าใครสวดมนต์เจริญภาวนาหรือว่าเห็นตามความเป็นจริงเห็น ปัญญาบริสุทธิ์แล้วอุทิศให้พระราหูเนี่ย คนนั้นน่ะจะโชคดีแล้วราหูท่านจะให้โชคให้ลาภเราเอง นะครับก็คือการเห็นปัญญาบริสุทธิ์เห็นยังไง เห็นว่าคือให้เห็นสัจธรรม สัจจะก็คือสิ่งที่ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ก็มันในเมื่อมันเป็นความจริง เช่น เราอยู่กับตัวเอง เราเคยเด็กไหม เมื่อก่อนเราเคยเด็กใช่ไหมตอนนี้เราก็โตขึ้นโตขึ้นเสร็จ ต่อไปเราก็ต้องแก่แก่แล้วเราก็ต้องตายเนี่ยคือเห็นสัจจะคือจริงๆแล้วชีวิตเราอ่ะไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นสาระแก่นสาร เราเห็นความจริงอย่างนี้ แล้วเราก็ ปฏิบัติแล้วเราก็อุทิศให้กับท่าน เห็นความจริงแล้วรู้จัก ใช้ปัญญาใช้สติแล้วก็ขอปัญญาขอสติกับท่านว่าให้มันเกิดประโยชน์ พอเรามีปัญญา ทุกทีอ่ะที่ขอเงิน ขอเงินแล้วเงินมันหมดไหม
หมดค่ะ
หมดใช่ไหมครับแต่ถ้าเราขอปัญญา เราขอสติ เราขอไหวพริบขอปฏิภาณ ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้ เงินทองจะเข้ามาหาเราเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือสวดมนต์เจริญภาวนาแล้วก็อุทิศให้กับพระราหูแล้วเราจะสวดบทไหนนะครับในอิติปิโสอัตตเคาะนะครับก็สวดบท ถ้าสวดบทสั้นๆง่ายๆก็คือ วาโท โน อะ มะ มะ วา ท่องสิบสองจบนะครับ เราท่องเสร็จเรานั่งสมาธิเอาหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเกินอายุก็ได้ แล้วเราก็อธิษฐานว่า ขออุทิศส่วนบุญนี้แด่พระราหูผู้ทรงฤทธิ์ผู้มีฤทธานุภาพ ผู้เป็นใหญ่ผู้มีวรรณะดั่งทองสำริด เป็นผู้มีปัญญาแห่งความเฉียบแหลม ขออำนาจบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติธรรมได้สวดมนต์เจริญภาวนาขอให้ท่านได้โปรดอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย ลูกไม่ได้ต้องการสิ่งใดแต่ท่านจะประทานให้ลูกลูกก็ขอรับไว้
ท่องวันละสิบสองจบเนี่ยค่ะ เป็นระยะเวลานานไหมคะ
เอ่อตอนเนี้ยที่เกิดผลและดีมากเลยนะก็คือตั้งแต่วันนี้ครับยี่สิบหกพฤษภาเนี่ยจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยา เพราะว่าช่วงเนี้ยกรรมะของราหูคือดาวพฤหัส พฤหัสเหมือนคณบดีก็คือว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นเป็นเป็นผู้มีความเป็นใหญ่ เหนือดาวทั้งหมด ให้คุณ ยิ่งเราปฏิบัติธรรมและเราเจริญภาวนามันก็สื่อไปถึง ปัญญาบริสุทธิ์ของพฤหัสที่จะไปส่งต่อบอกให้กับองค์พระราหูได้ว่า เออคนนี้นะนายนี้ชื่อนี้นะได้ทำบุญเจริญภาวนาอุทิศให้กับพระราหูนะแล้วพระราหูเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือท่านบ้ายอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดีกับท่านท่านก็จะดีกับเรา ก็ขอให้ทุกคนอยู่ในศีลในธรรมเจริญภาวนาเรื่อยๆจริงๆแล้วผมคิดว่านะครับว่าราศีทุกๆราศีเนี่ย พระราหูตอนนี้อยู่ในดวงเมืองเราเพราะฉะนั้นกระทบไปทุกราศีหมด เหตุผลเพราะว่าอ้าวถ้าประเทศไม่มีเงิน เหมือนคุณอยู่ในบ้านเนี่ย คุณมีเงินอยู่ แต่ว่าลูกไม่มีเงินหลานไม่มีเงิน พ่อแม่ไม่มีเงินคุณจะต้อง เอาเงินส่วนตัวของคุณออกมาช่วยไหมคุณก็ต้องเอามาช่วยอยู่ดีเพราะฉะนั้นดาวราหูจริงๆเนี่ยมันกระทบไปทุกราศีแต่ราศีที่หนักมากที่สุดก็คือราศีเมษ เมษ ค้นทรัพย์โดยตรง พฤษภ ทับลัคนา ก็คือให้โทษทุกข์ทำให้เราแบบหงุดหงิด วุ่นวาย นะครับราศีพิจิกก็จะมีผลเกี่ยวกับ หุ้นส่วนคู่ครองเป็นหลักที่จะทำให้เกิดความกุ้มใจ ทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นทุกๆราศีสามารถสวดได้และยิ่งสวดก็ยิ่งดี หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ สงสัยเกี่ยวกับเรื่องพระราหูอมจันทร์และเราจะทำบุญยังไงอุทิศบุญยังไงให้กับพระราหูนะครับอย่าลืมว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความเฉียบแหลมแล้วก็ไหวพริบด้วย ก็ขอปัญญาขอสติดีที่สุดนะครับ